ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะหนูก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะคะพี่ๆนี่ได้มาหนึ่งชุดพระบ้านทุกองค์เลยนะคะพี่เพราะว่าเพิ่งหาได้มาหลายบ้านแล้วก็เอามารวบรวมเป็น อี พี หนึ่งนะคะพี่ๆนี่ วันนี้ก็มีประมาณยี่สิบองค์นะคะพี่ๆอ่ะ หนูฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เจ็ดอ่ะขออภัยนะคะพี่ ไอ ดี ไลน์ นะคะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก นะคะมีบริการเก็บเงินให้ไอให้ฟรีนะคะมีปลายทางให้นะคะพี่พี่อ่าจะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่พี่ไม่ต้องเก็บเงินค่าส่งนะคะพี่พี่อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะไปชมรายการที่หนึ่งรายการแรกเลยนะคะ ไปรายการที่หนึ่งนะคะพี่พี่รายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะนี่นะคะลงรักลงชาตินะคะพี่นี่เก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้ ได้บ้านมาทุกองค์เลยนะคะพี่ ได้บ้านมาประมาณ ประมาณห้าหกองค์นะคะพี่แล้วก็แบบได้ทีละบ้านนะคะแล้วก็รวบรวมมาเป็น อี พี หนึ่งนะคะพี่เพราะว่าบ้านแต่ละบ้านไม่ค่อยมีพระนะคะพระบ้านหายากมากนะคะพี่ นี่ แต่เป็นพระบ้านทุกองค์แน่นอนนะคะพี่นี่ ส่องกล้องไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดหนูส่องไม่ชัดยังไงนะทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่ม เพิ่มเติมได้นะคะพี่ อ่ะ นี่นะคะรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะเก่าๆเลยนะ ชอบยังไงโทรมาได้เลยนะคะถ้าเกิดกลัวปิดไม่ทันนะเพราะว่าสมเด็จค่อนข้างปิดเร็วนะคะพี่ นี่นะหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ สักครู่นะคะ องค์นี้นะคะนกขออนุญาตเปิดไว้ห้าร้อยบาทเอ้ยขอขออภัยนะพี่สามร้อยบาทนะคะ เปิดไว้สามร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ งานต่อไปนะคะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะพี่ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ นี่นะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ อ่ะรายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะพี่พี่ นี่นะคะเปิดไว้สามร้อยบาทนะถ้าเกิดหนูรีบไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่พี่เพราะว่าฝนมาแล้วนะคะ นี่นะ การต่อไปนะคะรายการที่สามเป็นปิดตาหลวงพ่อชมนะคะวัดบางปลานะ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่นี่ นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์เล็กๆแบบนี้นะ นี่นะคะชอบยังไงทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ อ่ะรายการนี้น้องเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะอ่ะขอเปิดไว้สามร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่นะคะเป็นเหรียญเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ให้ดูความเก่านะคะ นี่นะคะ อ่ารายการนี้หนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะพี่เปิดไว้สามร้อยบาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะ รายการต่อไปนะคะรายการที่ห้านะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์ห้วยเขนนะคะพี่องค์นี้อ่าหน้าหนูนะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ อ่ะองค์นี้นะคะเราเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะพี่เปิดไว้สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะ นี่ รายการที่หกนะคะเป็นพระผงอ่า พระผงวัดนกนะคะพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ อ่านี่นะคะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ให้ดูผิวนะเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะ มันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะคะพี่ อ่ะนี่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้นะคะขออาให้หนูตัดดูก็ได้นะถ้าเกิดขอดูเพิ่มเติมถ่ายรูปได้นะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะหนูขอเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะชอบยังไงต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่แต่เก่าจริงนะคะพี่ให้ดูผิวเลยนะ นี่ห้าร้อยบาทนะคะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ อ่า ต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่อ่ะนี่นะคะ องค์นี้นะคะหนูเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะพี่ นี่นะคะชอบยังไงต่อรองราคาได้นะคะเดี๋ยวหนูส่องให้ดูนะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่สี่ร้อยบาทนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะทักมาได้เลยนะคะพี่ หรือชอบแล้วกลัวปิดไม่ทันโทรมาเลยได้เลยนะคะพี่นี่ เนื้อผิวแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่สี่ร้อยบาทนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะเป็นเหรียญ รายการที่แปดนะคะเป็นเหรียญหล่อแล้วเหรียญหล่อละครั้งหลังค้อนนะคะพี่ นี่ นี่นะคะเหรียญเล็ก เหรียญเล็กๆแบบนี้นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ชัดยังไงนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ นี่นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้หนูเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะพี่เปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่ อ่ะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะพี่ นี่นะเก่าๆเล็กๆแบบนี้นะคะพี่ให้ดูผิวนะ นี่นะคะด้านหลัง นี่นะคะเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะพี่ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเป็นกุมารดูดลุกนะคะพี่ๆนี่ เป็นเก่าไม่ทราบที่นะคะเป็นไม้แกะเก่าไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ อ่าองค์นี้นะคะหนูเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ต่อรองราคาได้นะคะพี่ชอบยังไงต่อรองราคาได้เลยนะคะแต่เก่ามากๆนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะพี่นี่เก่าๆเลยนะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่นี่ อ่าเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะรับไปได้เลยนะคะพี่ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ การต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ นี่ เก่าๆเลยนะคะพี่ ให้ดูผิวนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะเราเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ต่อรองได้นะคะพี่ๆนี่นะ ขอแค่ทักมาก่อนนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนี่เก่าๆแบบนี้นะคะ ผิวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะคะพี่นี่ รายการนี้นะคะนกเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆให้ดูผิวนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ ให้ดูความเก่าของผิวนะ พี่ท่านไหนชอบนะคะ อ่ารายการนี้เปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สามเป็นนางกวักกุท้ายตลาดนะคะพี่ รายการนี้หนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ พี่ชอบนะคะ เปิดเป็นสายของพี่ๆนะ นะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ ขอดูรูปภาพได้นะคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูนะ พยายามจะส่องให้ชัดๆนะคะพี่ เพราะซีนไว้มันอาจจะสะท้อนนะคะพี่ขอดูรูปภาพได้นะ แต่เก่าสวยแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่อ่านหนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะ องค์นี้นะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นนางพญานะคะ พิษณุโลกนะคะพี่ นี่ องค์เล็กๆเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้หนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะ ขออภัยถ้าเกิดรีบไปนะคะพี่ <coughs> เพราะว่าอ๋อลมมาฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวไฟดับนะพี่พี่ นี่นะคะ เปิดไว้สามร้อยบาทนะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ การต่อไปนะคะ เป็นสิงงาแกะไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้หนูไม่ทราบที่นะ พี่ๆท่านไหนรู้นะคะ หรือเป็นสายของพี่ๆนะ รับไปบูชาได้เลยนะคะพี่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามันอ่าอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่เพราะว่ามันสะท้อนนะ หนูก็พยายามจะส่องให้ชัดๆนะคะพี่ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่พี่ ทักมาได้เลยนะคะทักไลน์มาได้เลยนะ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้ อ่าหนูเปิดไว้หกร้อยบาทนะคะชอบยังไงทักมาได้นะคะต่อรองราคาได้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะอ่ะ เปิดไว้หกร้อยบาทนะคะ นี่นะได้แบบนี้ไปเลยนะคะพร้อมใช้เลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะเป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่นี่ องค์นี้หนูเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะรายการที่ สิบหกนะคะ นี่นะ แล้วให้ดูผิวนะคะพี่นี่ ผิวแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าๆเลยนะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เปิดไว้สี่ร้อยบาทนะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่สมเด็จสวยๆทุกองค์นะคะเก่าๆทุกองค์นะคะพี่ นี่ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะนี่ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้นี่หนูให้ดูนะคะเก่าๆเลยนะ แล้วสวยด้วยนะคะพี่นี่ผิวดูให้ดูผิวนะคะ นี่ความเก่านะคะพี่ นี่นะคะ อ่ะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่ นี่นะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบรรณอิฐนะคะพี่พี่ นี่เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะพศนะคะสองห้าศูนย์สามนะคะพี่ เหรียญเดิมๆเลยนะคะพี่พี่ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ อ่ะ อ่ะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะเปิดไว้สี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นผ้าผงของขวัญวัดปากน้ำนะ นี่นะคะรายการที่สิบเก้านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะ อ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้สามร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่พี่ นี่ ทักมาได้เลยนะคะเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะ การต่อไปนะคะรายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นปิดตาอ่าหลวงพ่อแก้วนะคะอ่าผงกุ๊กลักนะคะพี่องค์นี้ <coughs> นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะ ให้ดูผิวนะคะไม่ชัดยังไงนะคะทุกองค์เลยนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ ขอดูได้เลยนะคะหรือชอบยังไงนะคะทักทักหรือโทรมาปิดได้เลยนะ อาจจะกลัวไม่ทันคนอื่นนะคะพี่ นะคะรายการนี้นะคะเราเปิดไว้สามร้อยบาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะเปิดไว้สามร้อยบาทนะคะ นี่ก็จบแล้วนะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะพี่ๆลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะที่ยังไม่ได้กดตามนะคะหรือเข้ามาดูนะคะหนูฝากกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะหรือว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเวลาหนูลงนะคะพี่ๆนี่นะคะจะได้อาจแจ้งเตือนในโทรศัพท์พี่ๆนะถ้าเกิดกดติดตามไว้นะคะพี่ๆนี่นะคะช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะพี่ๆมีส่งฟรีนะคะหนูไม่คิดตังค่าส่งนะคะพี่คิดแค่ค่าพระเลยนะคะพี่ๆมีปลายทางด้วยนะคะอ่า อี พี นี้ก็จบแล้วนะคะเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะ